สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะอยู่กับผม WTG ครับ ในคลิปนี้จะเป็นสรุปเนื้อเรื่องของซีรีส์สารคดีในชุดจักรวรรดิโรมันนะครับ เป็นตอนของจักรพรรดิกาลิกูลา จักรพรรดิที่เขาว่ากันว่าเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของอาณาจักรโรมัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมรับฟังได้เลยครับ แต่ก่อนจะไปชมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงฮะ ตอนนี้ช่องของผมมีให้สมัครสมาชิกแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ต ก็สามารถสมัครได้ในราคา ห้าสิบบาทต่อเดือนครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปีคริสตศักราชที่ สิบสี่ ครับ เป็นช่วงเวลาเริ่มต้นการปกครองของจักรพรรดิคนที่สองของอาณาจักรโรมัน ซึ่งก็คือจักรพรรดิไทบีเรียส ไทบีเรียสเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นจักรพรรดิเขาเป็นแม่ทัพผู้เก่งกาจมาก่อนครับ เขาทำงานรับใช้จักรพรรดิออกัสตัส จักรพรรดิคนแรกของโรมัน จักรพรรดิออกัสตัสเนี่ยเห็นไทบีเรียสมีความสามารถจึงรับเป็นบุตรบุญธรรมแล้วก็แต่งตั้งให้เป็นผู้สืบทอด แต่ว่าตัวไทบีเรียสเองเนี่ยไม่เคยอยากจะเป็นจักรพรรดิเลยนะครับ เขาเคยบอกกับจักรพรรดิออกัสตัสว่าหากอยากจะให้รางวัลเขาจริงๆ เขาขอแค่เป็นเจ้าเมืองก็พอ แต่ว่าสุดท้ายแล้วจักรพรรดิออกัสตัสเนี่ยก็ยังแต่งตั้งให้ไทบีเรียสได้เป็นจักรพรรดิคนที่สองต่อจากเขา ซึ่งเรื่องที่ไทบีเรียสไม่อยากเป็นจักรพรรดิเนี่ยมันก็เลยส่งผลมาถึงตอนที่ไทบีเรียสได้เป็นจักรพรรดิขึ้นมาจริงๆครับ นั่นก็คือเขาไม่ทำงานทำการอะไรเลย จริงๆจะบอกว่าไม่ทำเลยก็ไม่ถูกนะฮะ แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยพยายามจะดึงตัวเองออกห่างจากระบบ และปล่อยให้สภาสูงและอาณาจักรโรมันทำงานกันเองอยู่ได้โดยไม่ต้องมีเขา ซึ่งในสมัยจักรพรรดิออกัสตัสเนี่ยคนที่จักรพรรดิออกัสตัสเลือกเอาไว้มีอยู่สองคนนะครับ คนแรกก็คือไทบีเรียสจักรพรรดิโรมันคนที่สองที่ผมพูดถึงไปเมื่อกี้ ส่วนอีกคนนี่ก็คือเจอร์มานิคัสครับ คนนี้เป็นแม่ทัพเหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่ทหารและก็ประชาชนรัก เป็นที่ popular ในมวลมหาประชาชน โดยเจอร์มานิคัสถูกวางตัวไว้เป็นผู้สืบทอดต่อจากไทบีเรียสอีกที ซึ่งตอนที่จักรพรรดิออกัสตัสตาย ตอนที่ไทบีเรียสกำลังจะขึ้นแทน พวกแม่ทัพและทหารก็เคยบอกให้เจอร์มานิคัสเนี่ยยึดอำนาจจากไทบีเรียสและก็ตั้งตัวเป็นจักรพรรดิเอง เพราะพวกเขาเชื่อว่าไทบีเรียสไม่เหมาะสมที่จะเป็นจักรพรรดิ ไม่เหมือนกับเจอร์มานิคัสที่เป็นที่รักของประชาชน แต่ว่าเจอร์มานิคัสเนี่ยก็ตอบแบบพระเอกไปครับว่าเขาจะทำตามคำสั่งเสียของจักรพรรดิออกัสตัสและจะจงรักภักดีต่อจักรพรรดิคนใหม่ไทบีเรียส โดยเจอร์มานิคัสเนี่ยมีลูกชายอยู่สามคนแล้วก็ลูกสาวอยู่สามคน แต่ว่าจะมีคนหนึ่งที่เขาพาไปทำสงครามด้วยตลอดก็คือไกอุสชื่อเต็มๆของไกอุสก็คือไกอุสซีซ่าออกัสตัสเจอร์มานิคัสซึ่งนี่คือชื่อของคนคนเดียวนะครับ เจอร์มานิคัสสอนวิชาการรบมากมายให้กับไกอุสและจากการที่ไกอุสเนี่ยต้องเป็นทหารติดตามพ่อไปรบตั้งแต่เด็กใส่ชุดทหารตั้งแต่ตัวยังน้อยๆก็เลยทำให้เขาได้รับชื่อเล่นที่เรียกกันจากเหล่าทหารในกองทัพว่ากาลิกูลา กาลิกูลาเนี่ยเป็นภาษาโรมันแปลว่ารองเท้าทหารคู่เล็ก ซึ่งผมจะเรียกไกอุสว่ากาลิกูลานะครับ เพราะว่ากาลิกูลาเนี่ยเป็นชื่อที่คนใช้เรียกกันมากกว่า เหตุการณ์ในโรมันก็ดำเนินไปตามปกติครับ เจอร์มานิคัสไปทำสงครามชายแดน ไทบีเรียสเนี่ยก็เป็นจักรพรรดิอยู่ที่โรม ซึ่งไทบีเรียสเนี่ยก็มีลูกชายอยู่คนหนึ่งชื่อว่าดรูซัส เป็นลูกชายที่เขารักมาก และไทบีเรียสก็อยากให้ลูกชายคนนี้ได้เป็นจักรพรรดิต่อจากเขา และในเวลาต่อมาก็ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้น นั่นก็คือเจอร์มานิคัสเสียชีวิตอย่างปริศนาขณะอยู่ในค่ายทหารที่เมืองแอนติโอดศพของเขาถูกนำกลับมาที่โรม อากริปปินาภรรยาของเจอร์มานิคัสแม่ของกาลิกูลาไม่เชื่อว่าสามีของเธอจะตายเอง จะต้องมีคนฆ่าเขา และคนที่เธอเชื่อเหลือเกินว่าอยู่เบื้องหลังก็คือจักรพรรดิไทบีเรียส อากริปปินาต้องการให้คนที่ฆ่าสามีได้รับผลกรรมที่ทำเอาไว้ เธอเริ่มกระจายข่าวว่าคนที่บงการให้ฆ่าเจอร์มานิคัสก็คือจักรพรรดิไทบีเรียสนั่นเอง ซึ่งอากริปปินาเนี่ยก็มีความสามารถในเรื่องนี้มากเลยนะครับ เธอเก่งในเรื่องการปลุกปั่นประชาชน ประชาชนจำนวนมากเชื่อข่าวนี้ แล้วก็เริ่มทำตัวต่อต้านจักรพรรดิ จักรพรรดิไทบีเรียสได้ทราบเรื่องนี้ เขาต้องหยุดมันก่อนที่จะลุกลามจนคุมไม่อยู่ จักรพรรดิสั่งให้เซจาเนียสหัวหน้าองครักษ์ไปทำการจับตัวอากริปปินาและครอบครัวมา และให้เตรียมหลักฐานพยานเท็จเอาไว้ เพื่อใส่ร้ายว่าครอบครัวของอากริปปินาเนี่ยคิดกบฏ ซึ่งกฎหมายกบฏเนี่ยก็เป็นกฎหมายที่ไทบีเรียสใช้เพื่อกำจัดศัตรูทางการเมืองของเขาอยู่บ่อยๆนะครับ ใครที่ดูท่าจะมีปัญหาเนี่ยก็ยัดข้อหาให้ซะ อากริปปินาและครอบครัวถูกนำตัวมาตัดสินโดยสภาสูง และก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานกบฏจริง อากริปปินาโดนเนรเทศ พี่ชายของกาลิกูลาคนหนึ่งโดนประหาร อีกคนโดนจำคุก แล้วก็ตายในเวลาต่อมา กาลิกูลาและน้องสาวถูกส่งไปอยู่กับย่า และถูกจับตาโดยคนของไทบีเรียสอยู่ตลอด กาลิกูลาเลยต้องโตขึ้นมา พร้อมกับความรู้สึกที่ว่าตัวเขาจะโดนสั่งเก็บตอนไหนก็ได้ และกาลเวลาก็ผ่านไปจนถึงคริสต์ศักราชที่ สามสิบเอ็ด กาลิกูลาโตขึ้นอายุได้ สิบเก้า ปี ก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นอีกแล้วครับ นั่นก็คือลูกชายของไทบีเรียส คนที่ไทบีเรียสจะให้เป็นจักรพรรดิต่อจากเขาเนี่ยเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ไทบีเรียสเสียใจมาก เพราะว่าเขารักลูกชายคนนี้มาก เซจาเนียสหัวหน้าองครักษ์ที่เป็นคนสนิทก็เข้ามาคุยกับไทบีเรียส เขาปลอบไทบีเรียสเรื่องลูกชาย เขารู้ว่าไทบีเรียสนั้นเสียใจ แต่ว่าตอนนี้ไทบีเรียสต้องคิดเรื่องแต่งตั้งทายาทคนใหม่เพื่อความมั่นคงของอาณาจักร แต่ถ้าไทบีเรียสยังเลือกไม่ได้ เซจาเนียสพร้อมที่จะเสียสละรับหน้าที่นี้เอง ไทบีเรียสเองก็ไม่ใช่คนโง่นะครับ ผู้สืบทอดเขาตายไปสองคน เจอร์มานิคัสตาย และลูกชายของเขาก็ตายตาม แล้วเซจาเนียสเนี่ยก็มาเสนอตัวรับตำแหน่ง ทุกอย่างมันลงตัวมากเกินไป จากความเสียใจที่เกิดขึ้น และคนใกล้ตัวก็ไว้ใจไม่ได้อีกแล้ว ไทบีเรียสตัดสินใจออกจากโรม ย้ายไปอยู่ที่เกาะคาพลี ระหว่างอยู่ที่เกาะคาพลี ไทบีเรียสก็ใช้ชีวิตเกษียณอย่างหรูหราฟุ่มเฟือย คือจริงๆยังเป็นจักรพรรดิอยู่นะครับ แต่ว่าปกติเนี่ยก็ไม่ค่อยทำงานอยู่ละ อันนี้คือไม่ทำงานแบบเปิดเผยไปเลยฮะ ตัดขาดอย่างสิ้นเชิงจากจักรวรรดิ ส่วนเรื่องผู้สืบทอดคนใหม่เขาก็ตัดสินใจได้แล้ว ไทบีเรียสเรียกตัวมาโครรองหัวหน้าองครักษ์มาหาเขา และสั่งให้ไปพาตัวกาลิกูลามา แล้วกาลิกูลาก็ถูกพาตัวมาหาไทบีเรียสที่เกาะคาพลี พอได้เข้าพบ ไทบีเรียสก็พูดถึงเรื่องในอดีตที่พ่อของกาลิกูลาตาย ไทบีเรียสบอกว่าเขารู้ว่ากาลิกูลาเนี่ยโทษว่าเป็นฝีมือเขา เพราะว่าแม่ของกาลิกูลาก็คิดแบบนั้นมาตลอด แล้วไทบีเรียสก็บอกว่าความจริงนั้นมันไม่ใช่ เขาชี้ไปทางเซจาเนียสหัวหน้าองครักษ์ บอกว่าทั้งพ่อของกาลิกูลาและก็ลูกชายของเขานั้นตายเพราะเซจาเนียส พอไทบีเรียสพูดจบ รองหัวหน้ามาโครก็ฆ่าเซจาเนียสด้วยการรัดคอ ฆ่าโชว์กันตรงนี้เลยนะครับ ไทบีเรียสเล่าความจริงให้กาลิกูลาฟังว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นฝีมือของเซจาเนียสที่ฆ่าผู้สืบทอดเพราะว่าต้องการจะเป็นจักรพรรดิซะเอง ถึงเรื่องฆ่าพ่อเนี่ยอาจจะเป็นฝีมือของคนอื่น แต่ว่าเรื่องเนรเทศแม่กับประหารพี่ชายของกาลิกูลาเนี่ยฝีมือไทบีเรียสแน่นอนครับ กาลิกูลาเองเนี่ยก็แค้นไทบีเรียส แต่เขาก็รู้ดีครับว่าถ้าทำอะไรตอนนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาตายแน่นอน ไทบีเรียสแต่งตั้งหัวหน้าองครักษ์เพโทเรียนคนใหม่มาแทนเซจาเนียส คนที่ได้ตำแหน่งนี้ไปก็คือมาโคร ซึ่งจริงๆแล้วมาโครเองเนี่ยมีอำนาจมากมายแล้วนะครับ เพราะว่าระหว่างที่จักรพรรดิปลีกตัวมาอยู่ที่เกาะ คนที่ทำหน้าที่ดูแลความสงบในโรมก็คือมาโครนี่แหละครับ และแม้ว่าจะเรียกตัวกาลิกูลามาเป็นผู้สืบทอด แต่ว่าจริงๆแล้วไทบีเรียสเองเนี่ยก็ยังมีทายาทอยู่นะครับ เป็นลูกของลูกชายเขาเป็นหลานเขานั่นแหละครับ ชื่อว่าเจเมลัสอายุได้ สิบสอง ปี ซึ่งเจเมลัสเนี่ยก็ไม่พอใจที่ปู่ไม่แต่งตั้งให้เขาเป็นผู้สืบทอด แต่กลับไปแต่งตั้งกาลิกูลาแทน ไทบีเรียสก็บอกกับเจเมลัสครับว่าเขารู้ดีว่าเจเมลัสเนี่ยถูกเลี้ยงมาแบบไหน สมาชิกสภาไม่มีทางยอมรับคุณหนูเอาแต่ใจเป็นจักรพรรดิแน่นอน กาลิกูลาเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกว่า แล้วไทบีเรียสก็เรียกกาลิกูลามาหา บอกว่าเขาจะแต่งตั้งให้กาลิกูลาเนี่ยเป็นผู้สืบทอด กาลิกูลาได้ฟังก็ตอบตกลง แต่ว่าเขามีเงื่อนไข นั่นก็คือต้องยกเลิกการเนรเทศแม่ของเขา ไทบีเรียสบอกให้กาลิกูลาทำตัวให้ดี แล้วแม่ของกาลิกูลาก็จะได้กลับบ้าน กาลิกูลาก็เลยได้มาอยู่ข้างกายไทบีเรียสเพื่อเตรียมตัวเป็นผู้สืบทอด ไทบีเรียสก็เลยถ่ายทอดความรู้ต่างๆให้ ซึ่งบางคนเนี่ยก็ลือกันว่ารวมถึงรสนิยมทางเพศด้วย กาลิกูลาเองก็อยู่แบบระวังตัวมากๆเลยนะครับ เขาทำทุกอย่างอย่างระมัดระวัง เพราะว่าต้องการให้ไทบีเรียสเชื่อใจเขา คือถ้าไทบีเรียสสงสัยในตัวเขาขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย เขาตายแน่นอนครับ เวลาก็ผ่านไป กาลิกูลามาอยู่กับไทบีเรียสได้ หก ปี ไทบีเรียสก็เกิดล้มป่วยลง ซึ่งจนถึงตอนนี้ไทบีเรียสก็ยังไม่ได้แต่งตั้งทายาทอย่างเป็นทางการนะครับ มาโคเห็นว่าเจ้านายเก่าน่าจะไม่รอด เขาจึงมองหาเจ้านายใหม่ เจ้านายที่น่าจะทำประโยชน์ให้กับเขาได้ มาโคไปพบกาลิกูลา และบอกว่าเขาได้ข่าวเรื่องแม่ของกาลิกูลามา มาโครบอกว่าแม่ของกาลิกูลาตายไปเมื่อสามปีที่แล้ว ซึ่งเขาเองก็เพิ่งจะรู้เรื่องนี้เหมือนกัน กาลิกูลาได้รู้เรื่องนี้ เขาเสียใจมาก เขาแค้นไทบีเรียสที่เนรเทศแม่ของเขาไป แต่เขาก็ยังเก็บอารมณ์เอาไว้ได้ ไม่แสดงออกมาให้ใครเห็น ไทบีเรียสเรียกตัวกาลิกูลาและเจเมลัสที่โตขึ้นกลายเป็นหนุ่มแล้วเข้าพบ เขาประกาศว่าเขาได้ส่งหนังสือพินัยกรรมไปยังกงสุลที่โรมแล้ว เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้สืบทอดคนต่อไป ซึ่งก็คือเขาให้กาลิกูลาและเจเมลัสปกครองร่วมกัน ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็ทำไม่ได้ในทางปฏิบัติหรอกนะครับ ตีกันตายห่า แต่ว่าที่ไทบีเรียสทำแบบนี้ก็เพราะเขารู้ดีครับว่าเจเมลัสเนี่ยจะไม่ได้รับการยอมรับเท่ากับกาลิกูลาที่เป็นลูกชายของเจมานิคัสอันเป็นที่รักของประชาชน ไทบีเรียสจะให้ปกครองร่วมกันไปก่อน ให้ทุกคนยอมรับในตัวเจเมลัสพ่วงไปด้วย แล้วค่อยให้เจเมลัสหาจังหวะยึดอำนาจจากกาลิกูลาอีกที มาโครแอบมาพบกาลิกูลา เขาบอกว่าเขามีทางที่จะทำให้พินัยกรรมคำสั่งของไทบีเรียสกลายเป็นโมฆะได้ แต่ว่าถึงเรื่องพินัยกรรมจะกลายเป็นโมฆะ แต่ว่าถ้าเจเมลัสยังมีชีวิตอยู่ก็จะยังเป็นตัวปัญหา กาลิกูลาตัดสินใจลงมือ แต่ว่าคนที่เขาฆ่าเนี่ยไม่ใช่เจเมลัสนะครับ กาลิกูลาไปยังห้องของไทบีเรียส แล้วเขาก็เอาหมอนกดหน้าไทบีเรียสจนขาดใจตาย เพื่อแก้แค้นให้กับครอบครัว หลังการตายของไทบีเรียส กาลิกูลาให้ทหารพาตัวเจเมลัสเข้ามาพบ เจเมลัสเองก็ทำใจแล้วนะครับ เขารู้ตัวเองว่าไม่รอดแน่นอน แต่ว่ากาลิกูลาก็ไม่ได้ฆ่า แต่ว่ากลับแต่งตั้งให้เจเมลัสเนี่ยเป็นผู้สืบทอดต่อจากเขา กาลิกูลาบอกกับเจเมลัสว่าไทบีเรียสเนี่ยทำร้ายครอบครัวของพวกเรามามากพอแล้ว คือว่าจริงๆแล้วสองคนนี้เป็นญาติกันนะครับ แม่ของเจเมลัสเนี่ยเป็นน้องสาวของพ่อของกาลิกูลาครับ ซึ่งตัวกาลิกูลาเองนั้นแตกต่างจากไทบีเรียสนะฮะ ไทบีเรียสนั้นไม่เคยต้องการที่จะเป็นจักรพรรดิ เขาเลยทำตัวละเลยงานทุกอย่างมาตลอด แต่ว่ากาลิกูลานั้นต่างออกไป เขาต้องการที่จะมีอำนาจ เขาต้องการจะเป็นจักรพรรดิ และการที่เขาเลือกจะไว้ชีวิตเจเมลัส มันก็จะเป็นก้าวแรกที่จะทำให้เขากลายเป็นจักรพรรดิที่ดี ต่างจากไทบีเรียส และในเวลาเดียวกันทางด้านในโรม มาโครก็ใช้เส้นสายของเขาคุยกับกงสุลเพื่อทำให้หนังสือพินัยกรรมของไทบีเรียสกลายเป็นโมฆะ สรุปสุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดกาลิกูลาก็ได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิคนที่สามของโรมโดยมีเจเมลัสเป็นทายาทสืบทอดประชาชนในโรมยินดีกับข่าวจักรพรรดิองค์ใหม่คือก่อนหน้านี้เนี่ยโรมันมีจักรพรรดิมาแค่สองคนนะครับคนแรกก็คือออกัสตัสเป็นจักรพรรดิที่ดีเป็นที่รักของประชาชนเขาเป็นตัวอย่างให้ประชาชนได้รู้นะครับว่าจักรพรรดิที่ดีเนี่ยควรจะต้องเป็นแบบนี้แล้วคนต่อมาก็เป็นไทบีเรียสที่ทำให้ชาวบ้านได้รู้ว่าจักรพรรดิที่ไม่ดีเนี่ยเป็นยังไงและพอมาถึงคิวกาลิกูลาที่เป็นลูกชายของเจอร์มานิคัสแม่ทัพอันเป็นที่รักของประชาชนผู้คนก็เลยคาดหวังกันว่ากาลิกูลาเนี่ยจะเป็นจักรพรรดิที่ดีและเมื่อกาลิกูลาขึ้นสู่อำนาจเรียบร้อยมาโครก็มาแจ้งกาลิกูลาว่าเขาได้ค้นเจอเอกสารของไทบีเรียสซึ่งข้างในเอกสารเนี่ยบันทึกเรื่องราวต่างๆของสมาชิกสภาทุกคนไทบีเรียสเก็บเอกสารพวกนี้เอาไว้เพื่อใช้ตรวจตราและคอยควบคุมสมาชิกสภาซึ่งมันก็จะมีบันทึกเอาไว้นะครับว่าในการประชุมแต่ละครั้งเนี่ยสมาชิกสภาแต่ละคนลงคะแนนเสียงแบบไหนและมันก็รวมถึงการไต่สวนคดีกบฏของครอบครัวกาลิกูลาด้วยครับในบันทึกมีเขียนเอาไว้ว่าใครบ้างที่ลงคะแนนส่งให้ครอบครัวของกาลิกูลาไปตายกาลิกูลาเองเนี่ยก็ต้องการเสียงสนับสนุนจากสภาแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็รู้ดีว่าในสภาก็มีคนที่เคยทำร้ายครอบครัวของเขาและตอนนี้เขาก็มีทุกอย่างให้เอาคืนได้แล้วในการประชุมสภาครั้งต่อมากาลิกูลาก็กล่าวแก่สมาชิกสภาถึงเอกสารบันทึกของไทบีเรียสสมาชิกสภาไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนพวกคนที่เคยตัดสินว่าแม่กาลิกูลาเป็นกบฏเนี่ยก็น่าเสียเลยครับกาลิกูลาให้คนนำเอกสารออกมาแล้วเขาก็เผาเอกสารโชว์ต่อหน้าทุกคนกาลิกูลาบอกว่าเขาไม่เหมือนกับไทบีเรียสเขาจะทำสิ่งที่แตกต่างโรมจะไม่ปกครองด้วยความกลัวอีกต่อไป ซึ่งการเผาเอกสารนี้ก็เป็นการซื้อใจสภานะครับเป็นการประกาศยกโทษให้กับทุกคนและมันก็ทำให้สภาเนี่ยสนับสนุนจักรพรรดิกาลิกูลาเป็นอย่างมากและนอกจากนี้นักโทษการเมืองที่เคยโดนไทบีเรียสสั่งเนรเทศกาลิกูลาก็สั่งให้มีการไต่สวนใหม่ทั้งหมดและนำคนพวกนี้กลับมาหลังจากได้รับแรงสนับสนุนจากสภาเป้าหมายต่อไปของเขาก็คือประชาชนกาลิกูลาสั่งให้ซ่อมแซมลานแสดงละครขึ้นมาใหม่และให้มีการจัดการแสดงแกลเดียเตอร์อีกครั้งซึ่งการแสดงแกลเดียเตอร์เนี่ยจักรพรรดิไทบีเรียสสั่งห้ามตลอด ยี่สิบ ปีแห่งการครองราชย์ของเขาเลยครับมันก็เลยทำให้ชาวโรมันบางส่วนเนี่ยเกิดมาทั้งชีวิตก็ไม่เคยได้ดูเลยสักครั้งเคยได้ยินแต่คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังครั้งนี้มันก็เลยทำให้ได้ดูเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับประชาชนเลยชื่นชอบในตัวจักรพรรดิมากซึ่งกาลิกูลาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเน้นความบันเทิงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเขายังสั่งให้สร้างและก็ปรับปรุงระบบถนนและก็ระบบส่งน้ำอควีดักเพื่อยกระดับชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นและเมื่อกาลิกูลาได้เป็นจักรพรรดิญาติพี่น้องที่เคยพลัดพรากเมื่อครั้งเป็นกบฏก็ได้กลับมารวมตัวกันโดยคนที่มาหากาลิกูลาเป็นคนแรกก็คือท่านอาคลอเดียสน้องชายของเจอมานิคัสกาลิกูลาดีใจที่ได้เจอญาติทุกคนเนี่ยต้องผ่านอะไรกันมามากมายและกาลิกูลาก็ต้องการคนที่ไว้ใจได้มาช่วยงานของเขาเขาจึงแต่งตั้งให้คลอเดียสได้กลายเป็นกงสุลถ้าเทียบบ้านเราก็น่าจะประมาณนายกประมาณนั้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้คลอเดียสก็ไม่เคยได้มีตำแหน่งราชการอะไรมาก่อนเลยนะครับทั้งชีวิตเป็นคนธรรมดามาตลอดพอได้ตำแหน่งครั้งแรกเนี่ยก็ได้ซะใหญ่ซะโตเลยนะฮะและสิ่งที่กาลิกูลาสั่งให้คลอเดียสทำเป็นอย่างแรกก็คือตามหาตัวน้องสาวทั้งสามคนของเขา คลอเดียสเริ่มตามหาตัว แล้วก็ตามหาจนเจอครบทุกคน โดยน้องสาวคนแรกก็คือดรูซิลล่า คนนี้ขึ้นชื่อมากในเรื่องความงาม เป็นน้องสาวคนโปรดของกาลิกูลา ซึ่งเธอก็แต่งงานไปแล้วนะครับ คนที่สองคือลิวิล่า เป็นคนเงียบๆขี้อาย ส่วนคนที่สามคืออกริปปินา คนนี้ชื่อซ้ำกับแม่นะครับ เป็นคนที่เป็นมิตรกับทุกคน แต่ว่าก็เป็นคนที่ทะเยอทะยานมาก เธอต้องการจะครองบัลลังก์มาตั้งแต่เด็ก ซึ่งกาลิกูลาเนี่ยก็แต่งตั้งน้องสาวทั้งสามคนให้เป็นที่ปรึกษาใกล้ชิดครับ ในขณะที่ไทบีเรียสจักรพรรดิองค์ก่อนปลีกตัวไม่ยุ่งกับประชาชน แต่ว่ากาลิกูลานั้นต่างออกไปนะฮะ เขาต้องการที่จะได้รับความสนใจและก็เป็นที่รักของประชาชน กาลิกูลาจัดงานฉลองและก็งานเลี้ยงมากมาย นโยบายของเขาคือประชาชนทุกคนต้องมีความสุข และนอกจากประชาชนจะมีความสุขแล้ว ตัวกาลิกูลาเองเนี่ยก็หาความสุขด้วยครับ เขามักจะเชิญภรรยาของสมาชิกสภาที่เขาถูกใจมาหาเขาในเวลากลางคืน และก็มีอะไรด้วย จากนโยบายประชานิยมทั้งหมดของกาลิกูลา มันก็ทำให้ประชาชนโรมันเนี่ยรักเขามาก และก็เรียกเขาว่าจักรพรรดิของประชาชน แต่ว่าความสุขก็อยู่ได้ไม่นานครับ เจ็ดเดือนหลังจากครองราชย์จักรพรรดิก็ล้มป่วยลงเป็นโรคไข้ขึ้นสมอง ซึ่งมันก็ร้ายแรงมาก แล้วก็อาจจะถึงตายได้นะครับ มาโครคนที่ทั้งผลักทั้งดันจนกาลิกูลาได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิก็เริ่มเสียวแล้วครับ เขาอุตส่าห์พยายามมาตั้งขนาดนี้ แต่ว่ายังไม่ทันได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์อะไรเลย กาลิกูลาก็จะมาตายซะก่อนแล้ว มาโครจึงไปหาเจเมรัส แล้วก็บอกว่าตอนนี้จักรพรรดิอาจจะตายขึ้นมาจริงๆก็ได้ ซึ่งตัวเขาเองนั้นอยากให้จักรพรรดิรอด แต่หากเกิดเหตุร้ายขึ้นมาจริงๆ เจเมรัสก็จะต้องขึ้นเป็นจักรพรรดิปกครองโรมันต่อไป มาโครบอกให้เจเมรัสประกาศตัวเองต่อสภา ว่าหากจักรพรรดิเสียชีวิตขึ้นมา เจเมรัสจะเป็นจักรพรรดิต่อเอง ซึ่งจริงๆมันก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าจักรพรรดิเนี่ยยังไม่ตาย การทำแบบนี้เนี่ยอาจจะเข้าข่ายกบฏ ซึ่งเรื่องที่จักรพรรดิกาลิกูลาอันเป็นที่รักป่วยเนี่ยก็ได้กระจายไปทั่วโรมเลยครับ ประชาชนมากมายต่างเศร้าเสียใจ และก็สวดภาวนาขอให้จักรพรรดิหายป่วยโดยไว แล้วจักรพรรดิก็หายป่วยในเวลาไม่นานฮะ ทุกคนดีใจ มาโครก็ไปหาจักรพรรดิ แล้วก็ชิงสารภาพเรื่องที่เขาให้เจเมรัสประกาศตัวต่อสภา เขาอยากให้จักรพรรดิรู้เรื่องนี้จากปากของเขาเอง ซึ่งตัวเขาก็ยืนยันนะครับว่าที่ทำไปทั้งหมดนั้นเขาจงรักภักดีอยู่เสมอ แค่เผื่อไว้หากเกิดเหตุร้ายขึ้นมาเท่านั้น จักรพรรดิกาลิกูลาก็บอกว่าเขาเข้าใจครับ ไม่ว่าใครเนี่ยก็คงจะทำแบบมาโครเหมือนกัน มันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะทำให้อาณาจักรยังคงอยู่ แต่ว่ากาลิกูลาก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นโดนมาโครและเจเมรัสทรยศ แล้ววันต่อมามาโครก็มาหาจักรพรรดิอีกครั้ง เขาบอกว่าจากการที่จักรพรรดิป่วยกระทันหัน มันก็เลยทำให้เขาสงสัยว่าอาจจะมีคนคิดปองร้ายจักรพรรดิ มาโครจึงทำการค้นวัง และเขาก็เจอยาพิษในห้องของเจเมรัส กาลิกูลาจึงสั่งให้จับตัวเจเมรัสไปขังไว้ทันที เจเมรัสได้แต่ร้องตะโกนถามว่าเขานั้นทำผิดอะไร กาลิกูลามาหาเจเมรัสที่ห้องขัง บอกว่าเขาคิดว่าเจเมรัสเนี่ยเป็นน้องชายมาตลอด แต่ว่าเจเมรัสกลับทรยศเขา เจเมรัสพยายามจะบอกว่าเขาเองเป็นผู้บริสุทธิ์ เขาไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น แต่ว่ากาลิกูลาก็ไม่ฟัง แล้วก็สั่งประหารชีวิตเจเมรัสตรงนั้นเลย และหลังจากที่ฆ่าเจเมรัสไปแล้ว กาลิกูลาก็ทำการแต่งตั้งให้มาโครไปเป็นผู้ตรวจการที่อียิปต์ ซึ่งจริงๆก็คือเป็นการไล่ให้มาโครออกจากโรมไปนั่นแหละครับ มาโครแม้จะไม่เต็มใจ แต่เขาก็ต้องทำตามคำสั่ง และในระหว่างที่เดินทางไปยังอียิปต์เนี่ย มาโครก็โดนฆ่าโดยองครักษ์ของจักรพรรดิที่ถูกส่งมา กาลิกูลาหายป่วยมาได้ไม่ถึงอาทิตย์คนใกล้ตัวนี่ก็โดนสั่งฆ่าไปสองคนแล้วครับและความหวาดระแวงของกาลิกูลาก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเขาคิดว่าจะมีคนมาฆ่าเขาอยู่ตลอดเวลาและก็เริ่มเกลี้ยกล่อมใส่คนรอบตัวหลายคนเริ่มถอยห่างจากจักรพรรดิแต่ว่าก็มีบางคนนะครับที่เห็นเป็นโอกาสที่จะสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวเองอกริปินาน้องสาวของกาลิกูลามาหากาลิกูลาในเวลากลางคืนเธอบอกว่าตอนนี้ตำแหน่งของกาลิกูลานั้นไม่มั่นคงเพราะว่ายังไม่มีทายาทจักรพรรดิจะต้องมีลูกชายและเธอเนี่ยก็สามารถช่วยได้ก็คืออกริปินาบอกให้พี่ชายมีลูกกับเธอครับกาลิกูลาเนี่ยได้ฟังก็ยังไม่เอาด้วยนะฮะอกริปินาบอกต่อว่าทั้งเธอและกาลิกูลานั้นสืบเชื้อสายมาจากจักรพรรดิออกัสตัสไม่มีสายเลือดไหนที่จะเหมาะสมไปกว่านี้แล้วกาลิกูลานั้นก็ยังลังเลอยู่นะครับแต่ว่าหลังจากที่โดนอกริปินายั่วยวนทั้งสองคนก็เลยได้เสียกัน ถึงว่าเรื่องรักร่วมสายเลือดเนี่ยจะเป็นเรื่องปกติในราชวงศ์ต่างๆนะฮะอย่างในอียิปต์เนี่ยพี่น้องก็แต่งงานกันเองเป็นเรื่องปกติแต่ว่าในโรมันเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องต้องห้ามอย่างมากเลยนะครับชาวโรมันเชื่อว่าการรักร่วมสายเลือดเนี่ยเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองจะทำให้เทพเจ้าพิโรธแล้วก็ทำให้บ้านเมืองชิบหายกาลิกูลาและกริปินาได้เสียกันหลายครั้งแต่ว่ากริปินาก็ยังไม่ท้องสักทีกาลิกูลากังวลมากขึ้นในเรื่องที่เขายังไม่มีทายาทเขาจึงเข้าหาน้องสาวอีกสองคนที่เหลือแล้วก็ร่วมหลับนอนเพื่อที่จะมีลูกให้ได้ซึ่งน้องสาวของเขานั้นก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะกลัวว่าจักรพรรดิจะไม่พอใจและอาจจะต้องอันตรายถึงชีวิตและในที่สุดก็มีข่าวดีครับข่าวดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันฮะดูซิลล่าน้องสาวคนโปรดของกาลิกูลาเนี่ยก็ตั้งครรภ์กาลิกูลาดีใจมากและในระหว่างที่ทานข้าวร่วมกันเขาก็ประกาศเรื่องนี้ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าดูซิลล่าตั้งท้องลูกของเขาซึ่งดูซิลล่าเนี่ยก็มีสามีอยู่แล้วนะครับและสามีเนี่ยก็นั่งเหวออยู่ข้างๆนี่แหละฮะทางด้านอกริปินาได้ฟังก็ตกใจเหมือนกันครับที่ดูซิลลาเนี่ยชิงท้องก่อนเธอไปซะได้ส่วนคนที่เหลือในที่นั้นเนี่ยก็นิ่งเงียบกันหมดเพราะว่าไม่เคยมีใครรู้เรื่องที่จักรพรรดิได้เสียกับน้องสาวและหลังจากที่ดูซิลล่าตั้งท้องกาลิกูลาก็ปฏิบัติกับดูซิลล่าเหมือนเป็นภรรยาจริงๆเปิดตัวให้ทุกคนได้รู้เลยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็ต้องรั่วออกไปนอกวังอยู่แล้วนะครับประชาชนที่ได้รับรู้เนี่ยก็รับกันไม่ได้และก็เริ่มตั้งข้อรังเกียจกับจักรพรรดิเวลาผ่านไปอีกหลายเดือนดูซิลล่าที่ตั้งท้องก็ล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตตายทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับกาลิกูลาเสียใจมากและเริ่มดิ่งลงสู่ความเศร้าสลดการกระทำของเขาแปลกประหลาดสุดโต่งมากกว่าเดิมนะฮะกาลิกูลาสั่งให้สร้างรูปปั้นและก็วิหารให้กับดูซิลล่าและเขาก็ยังออกกฎหมายประกาศให้ดูซิลล่าเป็นเทพีมีฐานะเทียบเท่าเทพเจ้ามีการบังคับให้ผู้คนกราบไหว้ดูซิลล่าเป็นเทพซึ่งเรื่องนี้เนี่ยในโรมันไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลยนะครับไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนเนี่ยก็ไม่มีใครตั้งคนให้เป็นเทพเจ้ากาลิกูลาสั่งให้มีการจัดงานไว้อาลัยอย่างยิ่งใหญ่ใช้เงินมากมายมหาศาลชาวโรมถูกสั่งให้ไว้ทุกข์ห้ามทำงานมีชาวโรมคนหนึ่งซึ่งทำธุรกิจขายน้ำเขาโดนจับประหารเพราะว่าทำธุรกิจในช่วงไว้ทุกข์นี้ชาวโรมันก็งงกันมากครับว่าจะต้องทำตัวยังไงเพราะว่าไอ้การไว้ทุกข์แบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ประเพณีของชาวโรมันนะครับมันไม่มีใครเขาทำกันและจักรพรรดิกาลิกูลาเนี่ยก็เริ่มบ้าคลั่งมากขึ้นเรื่อยๆเขาเริ่มฆ่าคนที่เขารู้สึกไม่พอใจและนอกจากนี้เนี่ยเขาก็เริ่มอยากให้คนอื่นนับถือตัวเขาเหมือนเป็นเทพเจ้ามีการใช้เงินของแผ่นดินมากมายมหาศาลสร้างรูปปั้นของตัวเขาเองในที่ต่างๆแล้วก็จัดงานแสดงเพื่อเป็นเกียรติแก่ตัวเขา ซึ่งพอฟังถึงตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมน่าจะเริ่มรู้สึกนะฮะว่าจักรพรรดิกาลิกูลาเนี่ยมีอาการเหมือนจิตเวชเป็นไบโพล่ามีช่วง down กับช่วง high ซึ่งนักประวัติศาสตร์หรือว่านักจิตวิทยาในปัจจุบันเนี่ยก็สรุปไปทางนั้นนะฮะว่าจักรพรรดิกาลิกูลาเนี่ยน่าจะป่วยเป็นจิตเวชซึ่งก็อาจจะมีสาเหตุมาจากตอนป่วยเป็นไข้ขึ้นสมองนะครับคือถ้าเรื่องนี้เกิดในยุคปัจจุบันเนี่ยก็สามารถรักษาได้ฮะแต่ว่านี่เป็นเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วที่วิทยาศาสตร์ยังไม่ก้าวหน้ามากพอและคนที่เป็นเนี่ยก็ดันเป็นคนที่มีอำนาจชี้เป็นชี้ตายคนอื่นได้ความชิบหายจึงมาเยือนอาณาจักรโรมันทันทีครับกาลิกูลาหมกมุ่นกับเรื่องทายาทมากและในเวลาต่อมาเนี่ยเขาก็แต่งงานใหม่กับหญิงที่ชื่อว่าไคโซเนียเธอเป็นน้องสาวของนายทหารชื่อดังของโรมันซึ่งกาลิกูลาเนี่ยก็มั่นใจได้ว่าไคโซเนียจะมีลูกให้เขาได้แน่ๆนะฮะเพราะว่าตอนที่กาลิกูลาแต่งงานกับไคโซเนียไคโซเนียท้องอยู่แล้วแปดเดือนครับเป็นลูกของคนอื่นนะฮะไม่ใช่ลูกของกาลิกูลาและในเดือนต่อมาไคโซเนียก็คลอดลูกซึ่งลูกที่ออกมาก็เป็นลูกสาวครับจักรพรรดิเนี่ยจริงๆอยากได้ลูกชายแต่ว่าได้ลูกสาวมาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคนหน้าก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นลูกชายได้พอถึงตอนนี้น้องสาวของกาลิกูลาก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ปลอดภัยพอเมื่อไหร่ที่กาลิกูลามีทายาทก็คงจะกำจัดพวกเธอทิ้งอากริปินา ลิวิล่า และลิพิดิสที่เป็นสามีของลูซิล่าทั้งสามคนเริ่มปรึกษาหารือกันและก็ตกลงที่จะลอบสังหารจักรพรรดิกาลิกูลาก่อนที่ตัวเองจะโดนฆ่าโดยแผนก็คืออากริปินาจะไปหลอกให้กาลิกูลามาหาเธอที่ห้องนอนคนเดียวแล้วลิวิล่าและลิพิดิสที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องนอนก็จะออกมาฆ่ากาลิกูลาอากริปินาทำตามแผนที่เธอวางเอาไว้เธอเรียกให้กาลิกูลามาหาเธอที่ห้องนอนเมื่อมาถึงห้องนอนลิวิล่าและลิพิดิสก็ถือมีดออกมาจะฆ่าจักรพรรดิแต่ว่าพวกเขาก็โดนทหารจับตัวเอาไว้อากริปินาเนี่ยทรยศพวกเขาครับบอกเรื่องแผนการลอบสังหารให้กับกาลิกูลาฟังซึ่งความจริงแล้วเนี่ยอากริปินาเองนี่แหละครับที่เป็นคนต้นคิดแผนนี้ที่เธอทำแบบนี้ก็เพราะว่าต้องการจะให้จักรพรรดิชื่นชมในตัวเธอและก็ได้รับความไว้ใจแต่ว่าจักรพรรดิกาลิกูลาเนี่ยไม่เชื่อใจใครอยู่แล้วครับอากริปินาก็เลยไม่รอดโดนจับตัวไปด้วยอยู่ดีลีพิดิสโดนประหารส่วนอากริปินาและลิวิล่าน้องสาวทั้งสองคนนั้นโดนเนรเทศและจากการที่โดนคนใกล้ตัววางแผนลอบสังหารกาลิกูลาก็ยิ่งหวาดระแวงมากขึ้นเรื่อยๆและจากการที่เขาใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่หยุดมาตลอดก็ทำให้เงินในคลังของโรมันนี่เกลี้ยงเลยครับเกลี้ยงแบบไม่มีเหลือเลยสมาชิกสภาปรึกษากับคลอเดียสที่เป็นกงสุลว่าตอนนี้สถานการณ์การเงินของอาณาจักรเนี่ยวิกฤตมากๆสมาชิกสภาบอกให้คลอเดียสไปบอกให้กาลิกูลาเลิกใช้เงินเป็นน้ำแบบนี้ได้แล้วแล้วก็ให้หาทางหาเงินมาเติมคลังของอาณาจักรซึ่งก็นั่นแหละครับคลอเดียสเนี่ยก็ไม่กล้าไปบอกกาลิกูลาหรอกนะครับถ้าใครไปขัดใจจักรพรรดิเนี่ยโอกาสตายเรียกได้ว่าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแต่ว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยอาณาจักรโรมันก็จะล่มสลายแน่ๆคลอเดียสคิดหาวิธีได้แล้วก็ไปหาจักรพรรดิเขาบอกว่าตอนนี้เงินในท้องพระคลังของอาณาจักรเนี่ยเริ่มร่อยหรอกาลิกูลาถามว่าแล้วคลอเดียสมีวิธีอะไรที่จะหาเงินมาได้ไหมคลอเดียสก็บอกว่ามีเขาพูดถึงเรื่องกฎหมายกบฏที่จักรพรรดิไทบีเรียสเคยใช้กับแม่ของกาลิกูลากฎหมายนั้นบอกเอาไว้ว่าทรัพย์สินของกบฏที่โดนตัดสินว่าผิดจริงจะถูกยึดให้เป็นของหลวงและในสภาเนี่ยก็มีสมาชิกสภาหลายคนที่เป็นผู้ร่ำรวยและเคยลงคะแนนตัดสินว่าครอบครัวของกาลิกูลาเป็นกบฏหากตัดสินว่าคนพวกนั้นเป็นกบฏเนี่ยเราก็จะสามารถยึดทรัพย์ได้มากมายกาลิกูลาได้ฟังก็ชอบใจนะครับแล้วก็ทำตามข้อเสนอนี้ของคลอเดียสในการประชุมสภาครั้งต่อมากาลิกูลาพูดถึงเรื่องในอดีตที่มีสมาชิกสภาบางคนเคยให้ร้ายครอบครัวของเขา กาลิกูลาแสดงบันทึกของไทบีเรียสให้ทุกคนได้ดู เอกสารที่บันทึกว่าสมาชิกสภาคนไหนบ้าง ที่เคยลงคะแนนให้ครอบครัวของเขาเป็นกบฏนั่นแหละฮะก็คือความจริงในตอนแรก เอกสารที่เขาเผาไปเป็นแค่ของปลอมนะครับ เผาโชว์ซื้อใจสภาเฉยๆ ส่วนของจริงเนี่ยเขาเก็บไว้กับตัวตลอด กาลิกูลาเริ่มทำการกวาดล้างกบฏ โดยเริ่มจากพวกที่รวยๆ แล้วก็มีทรัพย์สินมากๆก่อน สมาชิกสภาคนไหนที่มีท่าทีไม่จงรักภักดี ก็จะโดนกันหมดเลยนะครับ กาลิกูลายึดทรัพย์ได้มากมายจากการกวาดล้างนี้ทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตอันหรูหราต่อไปได้ โรมันเข้าสู่ยุคนองเลือด ว่ากันว่ามีคนมากกว่าหมื่นคนต้องตายจากคำสั่งของกาลิกูลาและถึงจะยึดทรัพย์มาได้มากมาย แต่ว่าเงินที่ได้เนี่ยก็ยังไม่เพียงพอที่จะเติมคลังให้กลับมาเท่าเดิม กาลิกูลาจึงเริ่มทำการออกกฎหมายเก็บภาษีเพิ่ม ซึ่งมันก็ทำให้ประชาชนเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าภาษีที่เก็บไปเนี่ยไม่ได้เอาไปสร้างประโยชน์อะไรเลย ทั้งหมดที่เก็บไปก็ละลายหายไปกับความฟุ่มเฟือยของจักรพรรดิ และในเวลาเพียงสองปีแห่งการครองราชย์ กาลิกูลาก็เปลี่ยนจากจักรพรรดิของประชาชน กลายเป็นจักรพรรดิเสนียดจันไรที่ผู้คนสาปแช่ง กาลิกูลารู้ดีว่าตอนนี้ประชาชนเกลียดเขามาก เขาจึงคิดที่จะสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองและก็เรียกความภักดีกลับมากาลิกูลาจะยกทัพไปทำสงครามยึดเกาะบริเตน ซึ่งก็คือเกาะอังกฤษนั่นแหละครับ ดินแดนที่จูเลียสซีซ่าเคยไปถึง กาลิกูลาเริ่มเดินทัพขึ้นเหนือไปยังเกาะอังกฤษ พวกทหารและกองทัพยินดีที่จะทำสงครามขยายอาณาจักรกันนะครับ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ไว้ใจจักรพรรดิที่เป็นผู้นำทัพ พวกเขาเดินทางไปจนถึงช่องแคบอังกฤษและเตรียมตัวจะข้ามทะเล แต่ว่าช่วงที่ไปถึงเนี่ยก็เป็นหน้ามรสุมพอดี การข้ามทะเลมีความเสี่ยงมาก กองทัพจึงตั้งทัพรอกันก่อน กาลิกูลาไม่พอใจ และก็สั่งให้ข้ามทะเลทันที ถึงทหารจะต้องว่ายน้ำไปเขาก็ไม่สนเหล่าแม่ทัพก็คัดค้าน บอกว่ามันอันตรายเกินไป กาลิกูลาจึงสั่งให้เรียกทหารมาสองลีเจียน และประหารทิ้งทั้งหมด เพื่อให้ทหารที่เหลือกลัวและก็ยอมข้ามทะเล ทหารหนึ่งลีเจียนเนี่ยมี ห้าพัน คนนะครับ ก็คืออยู่ๆจะสั่งฆ่าทหารตัวเอง หนึ่งหมื่น คน พวกแม่ทัพได้ยินก็เหวอไปเลยครับ คลอเดียสได้ฟังก็รีบห้าม แล้วก็สั่งให้แม่ทัพออกไปก่อน กาลิกูลาเตือนคลอเดียสว่าเขาเนี่ยไม่ได้แต่งตั้งคลอเดียสมาเพื่อขัดใจเขา คลอเดียสบอกว่าเขาถูกแต่งตั้งมาเพื่อช่วยเหลือจักรพรรดิ และคำสั่งที่กาลิกูลากำลังจะสั่งเมื่อกี้ พวกทหารไม่มีทางยอมทำตามแน่นอนกองทัพไม่มีทางฆ่ากันเองแน่ๆ และการฆ่ากาลิกูลานั้นง่ายกว่ามาก ถ้ากาลิกูลาสั่งให้ทำจริงๆ กองทัพจะต้องก่อกบฏขึ้นแน่นอน กาลิกูลาก็ยอมฟังคำของคลอเดียส เพราะถ้าโดนกองทัพกบฏขึ้นมาเนี่ยเขาตายไวแน่นอนครับ แต่ว่ากาลิกูลาก็ยังต้องการผลลัพธ์ความสำเร็จของสงครามให้ได้โดยเร็ว และถ้าเขาจะกลับโรมมือเปล่า ประชาชนเนี่ยก็จะต้องหัวเราะเยาะเขา กาลิกูลาจึงสั่งให้คัดเลือกทหารที่หน้าตาคล้ายคนอังกฤษมาหลายคน แล้วก็แต่งตัวพวกนี้ให้เหมือนเชลยศึกชาวอังกฤษ จากนั้นก็เดินทัพกลับโรม และเอาทหารของตัวเองที่แต่งตัวเป็นคนอังกฤษเนี่ยเดินโชว์ชาวบ้าน แล้วก็บอกกับทุกคนว่าเขาสามารถยึดเกาะอังกฤษได้สำเร็จแล้ว แล้วก็จับเชลยกลับมาได้มากมาย ซึ่งก็มีคนเชื่ออยู่บ้างนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่เชื่อกันครับ โดยเฉพาะพวกสมาชิกสภาระดับสูง และพวกสมาชิกสภาก็ไม่อยากจะต้องอยู่ใต้การปกครองของคนเสียสติอีกแล้ว สมาชิกสภาไปปรึกษากับคลอเดียส แล้วก็บอกว่าระบบจักรพรรดิเนี่ยมันสร้างปัญหาให้กับอาณาจักรโรมันมากมาย พวกเขาต้องการจะสังหารกาลิกูลา และกลับไปปกครองด้วยระบบสาธารณรัฐเหมือนแต่ก่อน และพวกเขาเนี่ยก็ต้องการความช่วยเหลือของคลอเดียส ให้คลอเดียสช่วยล่อให้จักรพรรดิอยู่คนเดียว และพวกเขาจะเป็นคนลงมือสังหารเอง สมาชิกสภาพวกนี้เป็นพวกที่ร่ำรวยครับพวกเขากลัวว่าวันหนึ่งเนี่ยจะโดนกฎหมายกบฏเหมือนกับคนอื่นคลอเดียสเองก็รู้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยจักรพรรดิหลุดไปแล้วซึ่งเขาก็ต้องเลือกแล้วครับว่าจะอยู่ข้างสมาชิกสภาหรือว่าอยู่ข้างญาติของตัวเองคลอเดียสตัดสินใจไปพบกับแคสเซียสที่เป็นหัวหน้าองครักษ์ของกาลิกูลาและเขาก็เล่าเรื่องที่สภาต้องการจะสังหารจักรพรรดิเขาบอกกับแคสเซียสว่าเรื่องนี้เนี่ยมันคงจะสำเร็จไม่ได้ถ้าหัวหน้าองครักษ์ไม่ให้ความร่วมมือแคสเซียสได้ฟังก็ไม่พูดอะไรแล้วก็เดินกลับไปคลอเดียสไม่รู้ว่าแคสเซียสจะร่วมมือด้วยหรือไม่แต่เขาแน่ใจว่าแคสเซียสจะไม่บอกกับกาลิกูลาครับเพราะเขารู้ว่าแคสเซียสเนี่ยฉลาดพอที่จะรู้ว่าถ้าบอกไปแคสเซียสเองเนี่ยก็จะโดนจักรพรรดิระแวงไปด้วยแล้วก็ไม่รอดอยู่ดีและในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมคริสตศักราชที่ สี่สิบเอ็ด กาลิกูลามีกำหนดการที่จะไปร่วมชมเกมกลาดิเอเตอร์เขาเดินทางด้วยทางลับที่มีไว้ให้เฉพาะสำหรับจักรพรรดิจักรพรรดิเดินผ่านทางลับพร้อมกับคลอเดียสและก็องครักษ์และพวกสมาชิกสภาก็โผล่มาพร้อมกับอาวุธในมือและก็ล้อมจักรพรรดิเอาไว้กาลิกูลาสั่งแคสเซียสและองครักษ์ให้จัดการฆ่าพวกนี้ให้หมดแคสเซียสชักดาบออกมาแต่ว่าเขาไม่ได้แทงใส่สภาแต่หันกลับมาแทงกาลิกูลาตายจากนั้นแคสเซียสและองครักษ์ก็คุกเข่าลงต่อหน้าคลอเดียสและขอถวายความจงรักภักดีต่อจักรพรรดิคนใหม่จักรพรรดิคลอเดียสพวกสมาชิกสภาก็ได้แต่ยืนงงครับเขาไม่คิดว่าคลอเดียสจะหักหลังพวกเขาแล้วก็ไปตกลงกับแคสเซียสและก็ยึดอำนาจเอาไว้เองซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่แคสเซียสทำเนี่ยมันก็คือสิ่งเดียวกับที่มาโครพยายามจะทำกับกาลิกูลานั่นแหละครับแคสเซียสคิดว่าจะคุมจักรพรรดิคลอเดียสได้เพราะว่าคลอเดียสเนี่ยเป็นเหมือนคนซื่อๆไม่ทันคนแต่มันก็กลายเป็นว่าคลอเดียสที่เหมือนจะเป็นคนซื่อๆไม่มีพิษมีภัยกลับกลายเป็นจักรพรรดิที่เข้มแข็งจักรพรรดิคลอเดียสเดินเกมการเมืองอย่างฉลาดและก็ได้รับการสนับสนุนมากมายทั้งจากสภาและประชาชนและหัวหน้าองครักษ์แคสเซียสก็โดนกำจัดทิ้งในเวลาต่อมาจักรพรรดิคลอเดียสวางรากฐานต่างๆให้โรมคงอยู่ต่อไปได้และเขาก็ครองราชย์ต่อไปยาวนานถึง สิบสาม ปีเป็นหนึ่งในจักรพรรดิที่ครองราชย์ยาวนานเป็นอันดับต้นๆของโรมันและนี่ก็คือเรื่องราวของจักรพรรดิกาลิกูลาจักรพรรดิที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของอาณาจักรโรมันซึ่งในบันทึกทางประวัติศาสตร์เนี่ยจะมีบันทึกถึงความโหดร้ายของกาลิกูลาไว้มากกว่าในซีรีส์นี้เยอะเลยนะครับตัวอย่างก็เช่นว่ามีการนำนักโทษไปเป็นอาหารเสือและก็สิงโตที่เลี้ยงไว้สำหรับการแสดงแกลเดียเตอร์เพื่อเป็นการประหยัดค่าอาหารและบางทีที่นักโทษขาดแคลนนักโทษน้อยเกินไปก็จับเอาประชาชนนี่แหละครับไปเป็นอาหารสัตว์แทนแล้วก็ยังมีอีกมากมายหลายเรื่องนะครับซึ่งเราเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจักรพรรดิกาลิกูลาเนี่ยทำจริงหรือว่ายังไงเพราะว่าจริงๆแล้วประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ได้เขียนโดยคนที่ชนะนะครับแต่ว่าเขียนโดยคนที่ยังมีชีวิตอยู่จักรพรรดิกาลิกูลาตอนที่เขาครองราชย์เนี่ยเขามีศัตรูเยอะครับเพราะว่าสั่งประหารสมาชิกสภาไปหลายคนและเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องของคนที่ตายเนี่ยเวลาเขาพูดหรือว่าบันทึกเรื่องราวของจักรพรรดิกาลิกูลาเขาก็คงจะไม่บันทึกเรื่องดีๆหรอกนะครับก็อาจจะมีเติมเรื่องชั่วๆลงไปเองบ้างยังไงก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะฮะเพราะว่าอย่างในปัจจุบันเองเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้เรื่องจริงมันคืออะไรเรายังไม่รู้เลยนะครับซึ่งสภาสูงของชาวโรมันในยุคหลังๆมาเนี่ยก็มีความพยายามที่จะลบเรื่องของจักรพรรดิกาลิกูลาออกไปจากประวัติศาสตร์ของโรมันทั้งหมดเลยนะฮะเอาแบบว่าไม่เคยมีจักรพรรดิคนนี้ในประวัติศาสตร์เลยทั้งสั่งทำลายรูปปั้นแล้วก็ทำลายบันทึกเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับจักรพรรดิกาลิกูลาแต่ก็นั่นแหละฮะการที่ท่านผู้ชมยังมานั่งฟังผมเล่าเรื่องจักรพรรดิกาลิกูลาได้ในคลิปนี้ก็แสดงว่าสิ่งที่ชาวโรมันพยายามจะลบประวัติศาสตร์เรื่องจักรพรรดิกาลิกูลานั้นล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบนะครับถ้าชอบยังไงก็ฝาก sub ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีมากๆครับ